สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทาง Facebook Page นะคะ แล้วก็ทาง YouTube Europa Motor ทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ค่ะมาพบกับ RI Review นะคะ แต่ว่า RI ไม่ได้มารีวิวรถ BMW นะ วันนี้จะมารีวิวภาพบรรยากาศงานนี่ค่ะ ที่โชว์รูม Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังมีงาน BMW Europa Motor Trade Up Weekend ค่ะ ที่นี่นะคะ มีงานรับประเมินราคารถ BMW นะคะ หากคุณลูกค้าเนี่ยใช้รถ BMW อยู่ อยากจะขายรถนะคะ สามารถนำรถของคุณค่ะ มาประเมินราคาที่งานนี้ได้เลยนะ ทาง Europa Motor นะคะ ให้ราคาดี การันตีราคาที่คุณพอใจแน่นอนค่ะ และนอกจากนี้ความพิเศษภายในงานนี้ค่ะ คุณลูกค้าที่ขายรถกับเรานะคะ จะได้ลุ้นรับรางวัลใหญ่ไปด้วย แต่ก่อนอื่นหลาย ๆ ท่านอาจจะสอบถามกันว่า เอ๊ะแล้วรถที่นำมาขายเนี่ยต้องเป็นรถแบบไหนนะคะ รถ BMW ปี 2017 ขึ้นไป เป็นรถที่ยังจะต้องมี BSI และวารันตีเหลืออยู่นะคะ ถ้าเกิดรถของคุณ อยู่ในข้อเงื่อนไขแบบนี้นะคะ ทักกันมาทางไลน์ได้เลยค่ะ ส่งรายละเอียดรถนะคะ รุ่นปีเลขไมล์นะคะ พร้อมกับรูปถ่ายรถสำเนาทะเบียนเล่มนะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินนะคะ ดูแลแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายประเมินราคาพร้อมให้ราคาที่ดีแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ดีกว่า ไอบอกแล้วว่าจะมีรางวัลใหญ่ให้ด้วยสำหรับลูกค้าที่ขายรถกับเราค่ะ ทางด้านนี้นะคะนี่เรามี Lucky Draw ค่ะ Europa Motor Trade Up Weekend ลุ้นรับทองคำหนัก 1 บาท เพียงแค่ขายรถกับเรา คุณจะได้รับอย่างแรกเลยนะนี่ Wireless Charge รับไปเลยนะคะ และนอกจากนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำหนัก 1 บาท อยู่ในนี้แล้วนี่ มีอันนึงนะคะเป็นทองคำนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีรางวัลพิเศษอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น voucher ที่พักวีวิลล่าหัวหินนะคะ หรือว่าด้านนี้นี่ รถโมเดล BMW นะคะ แล้วก็มีนาฬิกา M Motorsport มีเครื่องฟอกอากาศด้วย โอ้โห แจกเยอะมากๆ จัดหนักจัดเต็มจริงๆเลยนะคะ งานนี้นะคะ เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าอยากขายรถอย่าลืมทักไลน์มานะคะ เดี๋ยวเรามาดูงานในวันนี้กันดีกว่าว่า เรามีรถอะไรมาโชว์บ้างอาอายคัดมาแล้ว จัดมาให้แบบจัดเต็มเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ เริ่มกันที่คันนี้เลยนี่ รถไฮไลท์นะคะ ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ BMW Series 2 ค่ะ คันนี้คือ BMW 220i Sport นะคะ รถใหม่มาก รถปี 2021 คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์ประมาณ 7,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ BSI และ warranty มีให้แน่นอนคุ้มครองยาวๆไปเลยนะคะ ราคาของเขาพิเศษมากๆเลย เพียง 1,790,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาดีมากๆเลย แล้วไม่น่าเชื่อนี่คือรถมือสองนะคะ เป็นรถปี 2021 นี่ปี 2022 นะ รถไม่ถึงปีนะคะ เลขไมล์ก็ไม่ถึง 10,000 นะคะ แล้วบอกเลยนะ ซีรีส์ 2 เนี่ย เป็นรถที่หลายๆท่านเนี่ยตามหากันนะคะ วันนี้มีมาให้คุณได้เป็นเจ้าของแล้วนะคะ สวยไหมดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยววัยรุ่นมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบนะคะก็มาดูกันได้เลย เดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันต่อดีกว่าอายจัดมาให้หลายคันต้องรีบมาให้ดูนะคะ ฝั่งนี้ค่ะจะเป็นรถ BMW Series 5 ค่ะ คันนี้เป็น 530 Plug-in Hybrid นะคะ มีมาให้ 2 คันเลย อันนี้ชุดแต่ง Highline นะคะ อันนี้เป็นชุดแต่ง M Sport ค่ะ เท่มากๆเลย มาต่อด้านนี้ อันนี้ก็ขายดิบขายดีมากๆเลยนะคะ 520D M Sport ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ สีสวยด้วยนะ ฝั่งนี้ค่ะจะเป็นรถ SUV นะคะ นี่ BMW X1 ค่ะ นี้สีขาวนะคะ ใครที่กำลังตามหานะคะ แวะมาดูกันได้ และรถไฮไลท์ของงานนี้ที่พลาดไม่ได้เลยค่ะอาอายจัดมาให้นะคะ ราคาสุดพิเศษ ลดไปเลย 100,000 บาทค่ะ นั่นก็คือ BMW X2 20i M Sport คันนี้เลย ดูสีสิคะ สีฟ้าสวยมากๆเลยนะคะ รถคันนี้ประกอบนอกทั้งคันเลยนะคะ สีโดดเด่นมากๆเลยอ่ะ ดูสิคะ มาพร้อมชุดแต่ง M Sport ด้วยนะ ฟังก์ชันต่างๆเขาจัดเต็ม มีซันรูฟด้วยนะ เป็นดีไซน์แบบคูเป้นะคะ รถคันนี้มาพร้อมกับ BSI 10 ปีค่ะ หรือที่ระยะทาง 100,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็warranty คุ้มครอง 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง ราคาที่ตั้งไว้อยู่ที่ด้านหน้าของรถ อยู่ที่ 1,790,000 บาทค่ะ แต่งานนี้ค่ะ พิเศษมากๆเลยอายลดไปให้เลยทันที 100,000 บาทค่ะ ราคาเหลือเพียง 1,690,000 บาทเท่านั้นค่ะ โอ้ยราคาดีมากๆเลยนะ ถ้าชอบ BMW X2 นะคะ ต้องโดนนะ มาพร้อม BSI 10 ปี คุ้มมากๆเลยคันนี้ มาดูอีกคันหนึ่งดีกว่า หลายท่านชื่นชอบ BMW X1 ต้องจัดมาค่ะ คันนี้ BMW X1 20D M Sport มาพร้อมกับสีพิเศษ สีเทานะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,590,000 บาท ในงานนี้ค่ะอาอายปรับราคาพิเศษลดให้เลยทันที 90,000 บาทค่ะ เหลือราคาเพียง 1,500,000 บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มมาก ๆ เลยนะ BMW X1 20D รุ่นท็อปนะคะ ชุดแต่ง M Sport เครื่องแรง สีสวยด้วย เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 65,000 กิโลเมตร คันนี้ BSI คุ้มครอง 6 ปี หรือที่ระยะทาง 120,000 กิโลเมตรนะคะ warranty คุ้มครอง 6 ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ และอย่างที่บอกค่ะอาอายจัดมาให้ราคาพิเศษจริงๆ คันนี้ X2 20i M Sport ด้านนี้นะคะ ก็ลดพิเศษ 100,000 บาทเช่นเดียวกันค่ะ บอกเลย X2 ในงานนะคะ ลดไปเลยจุกๆค่ะ 100,000 บาท คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,850,000 บาทค่ะ ลดไป 100,000 เหลือเพียง 1,750,000 บาทเท่านั้นค่ะ X2 นี่สีเขาสวยจริงๆนะ โดดเด่นบนท้องถนนเลยอะ่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเลขไมล์น้อยมากเพียงประมาณ 45,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ BSI คุ้มครอง 5 ปีหรือที่ระยะทาง 100,000 กิโลเมตร warranty คุ้มครอง 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าคันนี้เขามีออปชันอะไรเด็ดๆ สามารถไปดูรีวิวที่อาเคยลงไว้นะคะ ทาง YouTube สามารถไปดู detail ออปชันต่างๆ ของรถได้เลยค่ะ มาดูทางด้านนี้ดีกว่าค่ะ นี่ Europa Motor เรายกคาเฟ่มาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมถึงที่เลยนะคะ นี่ค่ะ ขนมโดนัทจากร้านดอบไบโดนะคะ มีโดนัทน่าทานมากเลย ให้เลือกหลายชิ้นเลยอะ่ะ อร่อยด้วยนะไอแอบชิมไปแล้วเมื่อกี้ นี่มีทั้งช็อกโกแลตนะคะวานิลาสตรอเบอรี่แล้วก็มะพร้าวนะคะใครที่ชื่นชอบทานขนมหวานนะคะแวะมาได้แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องดื่มให้คุณได้เลือกกันอีกนะคะทานคู่กับขนมเนี่ยฟินเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันต่อเลยค่ะ มาดูทางด้านนี้กันค่ะวันนี้ Europa Motor มีกิจกรรมให้ลูกค้าได้ร่วมทำกันด้วยนะคะเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปเคสสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ นี่ เป็นเคสแบบนี้นะคะคุณลูกค้าสามารถตกแต่งบนบริเวณเคสเองได้เลยนะดีไซน์ได้แบบเก๋ๆไม่ซ้ำใครเลยมีแบบแค่ชิ้นเดียวนะคะเป็นของคุณ แล้วก็สามารถใส่ชื่อลงไปได้ด้วยเดี๋ยวไอให้ดูตัวอย่างนะคะ นี่ สามารถใส่ชื่อของคุณลงไปได้เลยนะ ดูสิคะน่ารักไหม มาร่วมกิจกรรมกันได้ค่ะอยากทำแล้วว่าแต่ไม่ได้เดี๋ยวต้องพาคุณผู้ชมเดินดูบรรยากาศในงานก่อนนะเดี๋ยวมาทำไปดูกันต่อค่ะ บรรยากาศงานในวันนี้เป็นยังไงบ้างคึกคักมากเลยใช่ไหมถ้าคุณผู้ชมชมอยู่อยากจะมาร่วมงานก็มากันได้เลยนะคะนี่ดูสิด้านนี้รถจองไปแล้วนะซีรีส์5ของเราแล้วก็ที่ฮิตที่สุด 3 GT นะคะไปแล้วเช่นเดียวกัน เอาล่ะถ้าคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่นะคะเพิ่งเข้ามาอาจจะสงสัยวันนี้ Europa Motor มีงานอะไรนะคะขอย้ำอีกทีวันนี้เรามีงาน Europa Motor Trade Up Weekend ค่ะเป็นงานรับซื้อรถ BMW นะคะสามารถนำรถ BMW ของคุณมาประเมินราคากับทาง Europa ได้เลยพร้อมให้ราคาดีการันตีราคาที่คุณพอใจแน่นอนค่ะ และถ้าเกิดว่าอยากจะส่งข้อมูลรายละเอียดรถมาให้เบื้องต้นก่อนนะคะสามารถส่งมาให้ได้ทาง LINE นะคะเพียงแค่พิมพ์ชื่อรถรุ่นปีเลขไมล์นะคะภาพถ่ายรถพร้อมกับสำเนาทะเบียนเล่มนะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินดูแลแล้วก็ประสานกับเจ้าหน้าที่ปรึกษา การขายนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายประเมินราคาเนี่ยช่วย ให้ราคารถที่ดีกับคุณค่ะ แต่ถ้าเกิดอยากจะมางานแบบนี้วันนี้มาไม่ทันนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวติดตามทาง Facebook Page BMW Used Car by Europa ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแจ้งกิจกรรมดีๆทางหน้าเพจแน่นอนจะได้ไม่พลาดกันซึ่งบอกเลยพิเศษมากๆถ้าคุณขายรถกับเรานะคะในงานของวันนี้เนี่ยเรามีรางวัลให้ด้วยเป็น ลุ้นรับทองคำมูลค่า1 บาทไปเลยนะเดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีไป หรือถ้านำรถ BMW ของคุณมาเทรดอินแล้วอยากจะทดลองขับรถใหม่ เราก็มีรถ BMW รุ่นใหม่นะคะ ให้คุณได้ทดลองขับกัน สามารถลงทะเบียนได้ที่ด้านนี้เลยนะคะ มีให้เลือกหลายรุ่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ 3 ซีรีส์ 5 X1 นะคะ X3 X5 ก็มีนะ สามารถมาลงทะเบียนด้านนี้ แล้วก็นี่เรามีแผ่นน้ำหอมนะคะ ให้ไปเลย บอกเลยว่างานนี้เน้นแจกนะคะ แจกเยอะมากๆ อยากแจกมากๆเลย ถ้าสนใจก็แวะมากันได้ วันนี้ทีม BMW Genius Standby อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ในการที่จะไป test รถกับคุณนะคะ พร้อมที่จะให้คำแนะนำฟังก์ชันต่างๆของรถแบบจัดเต็ม ท่านใดอยากรู้ว่าสมรรถนะในการขับขี่รถ BMW เป็นยังไงนะคะ สามารถมา test drive กับเราได้ค่ะ แล้วก็ นอกจากนี้เรามีเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขายนะคะ พร้อมที่จะให้คำแนะนำเงื่อนไข รายละเอียดโปรโมชั่นทางการเงินต่างๆนะคะ คุณสามารถมาปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขายได้เลยนะคะ เอาล่ะ หวังว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะ จะสนใจแล้วก็ชื่นชอบงานในวันนี้ ถ้าอยากแวะมาก็แวะมาได้นะ มาเดินดูรถสวยๆนะคะ มากินขนมอร่อยๆทำเวิร์กช็อปกับเรา แล้วก็มาเจออาไอได้เลยนะคะ ที่ Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ วันนี้อาไอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไปทำเคสสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนนะ เพราะว่าน่ารักมากๆเลยอยากได้แล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้านะ ฝากติดตามทาง Facebook Page BMW Used Car by Europa และ YouTube Channel Europa Motor Group ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ